แค่งบหลักพัน คุณก็เป็นเจ้าของ Hermes ได้
Battscentstory.
นี่เลยค่ะ gift set น้ำหอม Hermes ข้างในมีทั้งหมด สี่ กลิ่นด้วยกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบ กว่ากลิ่นเลยนะ แต่ Batt เลือกมาแค่ สี่ กลิ่นมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ใครกำลังมองหาของขวัญให้กับคนพิเศษนะคะ หรือจะเอาไว้ใช้เองก็ได้ค่ะ Batt แนะนำเลยค่ะ gift set นี้ค่ะ ต้องบอกนะคะ gift set นี้ข้างในมีทั้งหมด สี่ ขวดด้วยกันค่ะ ราคา สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตกขวดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับ สี่ กลิ่นที่ Batt เลือกมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแต่ละกลิ่นมีกลิ่นอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันด้วยกลิ่นแรกเลยนะคะ Terre d'Hermes ค่ะ ตัวนี้เนี่ยแบบต้องบอกว่ามันเป็นตัว masterpiece ของ Hermes เลยนะคะ กลิ่นเปิดมานะแบบต้องบอกว่า มันมีความส้ม มีความ grapefruit ซึ่งให้ feeling แบบ citrus ที่สดชื่นมากๆเลยนะคะ และกลิ่นที่ตามมาเนี่ยชวนให้ดมต่อคือกลิ่นของ mossy กลิ่นของ woody แต่ว่ามันก็ไม่ไม้หนักจนเกินไปนะ มันมีกลิ่นของ benzoin ที่ให้รู้สึกแบบความหวานของมันขึ้นมาด้วยกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ภาพที่ Batt เห็นคือถ้าผู้ชายใส่เนี่ยจะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างภูมิฐานแล้ว อายุประมาณ สามสิบ บวกอะค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่เท่แล้วก็มีสไตล์แต่งตัวเนียบๆ มีความเข้าถึงยากนิดนึงนะ แต่ความเข้าถึงยากนั้นน่ะเขามีเสน่ห์มากๆเลย ทำให้รู้สึกว่าดึงดูดเราอยากจะเข้าไปค้นหาเขา Batt นึกถึงผู้ชายที่ใส่เชิ้ตสีขาวกางเกงสแล็กรองเท้าหนังแบบแต่งตัวเนียบๆแบบนั้นเลยค่ะสำหรับผู้ชายที่ใส่น้ำหอมกลิ่นนี้นะ กลิ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ everyday use นะคะ หรือใส่ไปเป็น office scent เนี่ยเหมาะเลย แต่สำหรับกลิ่นนี้ใส่ไปออกเดท Batt ว่ามันไม่เหมาะค่ะ เพราะว่ามันดูจริงจังมากเกินไป จากที่ Batt ลองที่ผิว Batt นะ มันอยู่ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยนะคะ แต่กลิ่นมันจะไม่พุ่งต้องเข้ามาดมใกล้ๆค่ะสำหรับกลิ่นนี้ Terre d'Hermes ค่ะ และนี่เลยค่ะตัวที่สองของเรา Terre d'Hermes Eau Givree Batt ต้องบอกว่าถ้าตัวนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับตัว Perfume Terre d'Hermes ตัวแรกอะนะคะ มันเป็น ingredient ที่คล้ายกันมากๆเลย เปิดมาด้วยกลิ่น citrus กลิ่นส้ม กลิ่นเกรปฟรุตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความรู้สึก fresh กว่า light กว่า bright กว่านะคะสำหรับตัวนี้จะไม่หนักเท่าตัวแรก ฉะนั้นแล้วเนี่ยกลิ่นนี้เนี่ยมันจะให้ feel aromatic มากขึ้นนะคะ จาก Juniper Berries ที่มันเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะมีความรู้สึกแบบ fresh มากขึ้น พอมัน dry down แล้วเนี่ยนะคะกลิ่น woody ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับกลิ่นของตัว perfume ตัวแรกนะคะ แต่มันจะไม่หนักเท่าค่ะทำให้แบบรู้สึกว่าผู้ชายที่ใส่น้ำหอมตัวนี้เนี่ยจะมีความเด็กมีความแบบ energy มากกว่าตัวนี้ค่ะก็เป็นอีกกลิ่นนะคะ ที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชาย กลิ่นนี้นะคะแบบต้องบอกว่าใช้ได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าอากาศแบบไหนก็รอดนะคะ ภาพที่แบบเห็นผู้ชายที่ใส่น้ำหอมกลิ่นนี้นะโหจะดูเป็น gentleman มากๆเลยดูสุภาพดูแบบ Take care ผู้หญิงดีแบบนี้เลยนะคะ การแต่งตัวเหรอ Batt มองว่าก็ยังต้องเป็นเสื้อเชิ้ตนะ แต่ว่ากางเกงเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นต้องใส่สแล็กนะ ใส่ยีนก็ได้เก๋ๆ และนี่เลยค่ะตัวที่สองของเรา Terre d'Hermes Eau Givree และสำหรับตัวที่สามของเราคือตัวนี้เลยค่ะ Twilly d'Hermes Batt เรียกมันว่าตัวนี้เป็น floral fragrance เลยนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆ เพราะมันมีความหวานโดดเด่นขึ้นมาเลย ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ มันเปิดมาด้วยกลิ่นของ citrus ที่มันมีความเป็นส้มผสมกับขิง แต่ขิงเนี่ยแบบต้องบอกว่ามันไม่ได้เผ็ดเกินไปนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นของดอกไม้ขาวค่ะ Batt ว่ามันมีความ powdery เล็กๆ มันน่าจะมาจาก tuberose นะคะ พอตัวนี้มัน dry down แล้วนะกลิ่นที่มันอยู่ที่ผิวเราอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นความหวานของวานิลา แล้วมีกลิ่นความ woody ของ sandalwood อยู่ที่ผิวเรา ส่วนตัวแล้วนะคะ Batt คิดว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ย มันเป็นน้ำหอมกลิ่นที่แบบใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใส่ไปทำงานก็ได้ค่ะ ใส่ไปข้างนอกก็ได้ แต่งตัวแบบไหนก็ได้ ไม่ดูแก่แล้วก็ไม่ดูเด็กเกินไป สำหรับความติดทนนะคะ ตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ย Batt ให้ แปด ชั่วโมงบวกๆเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับอากาศนะคะ แล้วก็สภาพผิวของแต่ละคนด้วยค่ะ นี่เลย Twilly d'Hermes แล้วก็มาถึงกลิ่นสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ L'Ombre des Merveilles ต้องบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เข้าใจง่ายมากๆเลยค่ะ คือมันเปิดมาด้วยกลิ่น Green Tea แล้วก็ตามด้วยกลิ่นของแบบควันนะคะ ซึ่งมันให้ความรู้สึกแบบ dry นะ แต่ว่ามันยังมีความนุ่ม มีความลึกของกลิ่นแบบอารมณ์แบบเซนอย่างเงี้ยค่ะ คือมีความสงบ มีความนิ่ง มีความมินิมอลแบบนี้เลยค่ะสำหรับกลิ่นนี้นะคะ เวลาพอมัน dry down แล้วเนี่ย กลิ่นนี้นะ มันจะมีความ musky มีความ powdery ขึ้นมาชัดมากๆเลย มันเป็นกลิ่น skin scent ที่ดีมากๆกลิ่นหนึ่งสำหรับ Batt เลยนะ Batt นึกภาพคนที่ใส่น้ำหอมกลิ่นนี้นะ ต้องเป็นคนที่แบบแต่งตัวง่ายๆ สบายๆ เสื้อผ้าสี earth tone แต่งตัวแบบมินิมอลมินิมอลแต่ยังดูดี สำหรับตัวนี้นะคะ ความติดทนเนี่ย Batt เรียกมันว่ากลางๆค่ะ ติดอยู่บนผิว Batt ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเอง ตัวนี้เลยค่ะ L'Ombre des Merveilles และนี่ก็คือน้ำหอม สี่ กลิ่นจากบ้าน Hermes นะคะ ที่ Batt เลือกมาแนะนำทุกคนกันในวันนี้ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกันนะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างด้านนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Battscentstory ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Battscentstory.